เจี๊ยบ กาญจนาพร ดารารุ่นใหญ่เห็นบางอย่างที่พื้นบ้านลูกชายหลังเสียชีวิต หลายคนคงพอจำได้สำหรับข่าวสะเทือนใจเมื่อเจสุภการลูกชายของนักแสดงดังรุ่นใหญ่ เจี๊ยบ กาญจนาพร ได้ปลิดชีพตัวเองเสียชีวิตคาบ้านพักในหมู่บ้านหรู ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนเหล่าในวงการบันเทิง ในขณะที่เวลาต่อมาเจี๊ยบ กาญจนาพรนั้นก็ได้เคลื่อนไหวสุดเจ็บปวดหลังลูกชายเจสุภการเสียชีวิต โดยระบุข้อความแรกว่าขอโอกาสที่หน้านี้บอกความในใจแม่รวบรวมสติมากที่สุดเที่ยวที่แม่ควรทำโทรกราบรายงานพ่อแม่ครูอาจารย์ขอเมตตาธรรมส่งดวงจิตเจลำดับขั้นตอนที่ต้องทำหลังเหตุการณ์มารับร่างภาวนาจิตนิ่งสงบตามคำสอนให้ตลอดเส้นทางการไปวัดแม่เป็นเพียงผู้เดียวที่ต้องปฏิบัติจิตให้ลูกชายแม่บุญภาวนาของแม่จะช่วยชี้แนะดวงจิตลูกว่ามีโทษอันใดสาหัสของการจากลาเช่นนี้บุญของแม่จะฉุดกระชากดวงจิตของลูกชายนะครับเจแม่ยังได้อิ่มใจที่ได้เห็นเจตั้งใจขอขมาพระอัฐธาตุกราบพระพุทธอาคมบรรจงปิดทองพระทุกๆองค์ที่วัดหนองเสือยางปราสาทเจขอให้แม่นำสวดขมาพระรัตนตรัยหน้าหิ้งพระกันในเรือนที่บ้านโป่งก่อนที่เจจะเข้าปฏิบัติธรรมภาวนาที่วัดสติปัญญาบาสัมปันโนได้เจ็ดวันในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแม่หวังว่าบุญสุดท้ายที่ลูกเก็บจะพอส่งพลังแสงสว่างนำเบื้องต้นให้เจได้จากนี้เป็นแม่ละที่มีร่างอยู่มีสติแม่จะทำดังที่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนนำส่งเจเดินทางให้ดีมีพระรัตนตรัยนำทางนะลูกแม่และขอขอบพระคุณขอบคุณทุกๆบุญที่ทุกๆท่านตั้งจิตส่งให้เจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะกราบจากใจค่ะ